สวัสดีครับ วันนี้มาทำ LabRainBowCrack ข้อ สี่ กันครับ นี่ก็จะเป็นรหัสที่เรา hash ไว้นะครับอันดับแรกเราก็เปิด terminal มาก่อนเลยครับ ผมก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ เป็น hashcat mode ก็เป็น หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ครับ ก็จะเป็น SHA สามห้าหนึ่งสองนะครับ ก็จะใช้เป็น workload สามนะครับ ส่วน attack mode ก็จะใช้เป็น attack mode หก นะครับ ก็จะเป็น hybrid word word list บวกกับ mask นะครับ ก็จะเป็นโหมดนี้ครับ hybrid word list บวก mask นะครับ แล้วก็เอารหัสที่ crack เสร็จเอาไปไว้ในไฟล์นี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราเก็บรหัสที่เรา hash ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น word list ของเราครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น mask ครับ ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขสามตัว แล้วก็เป็นสัญลักษณ์อีกสามตัวครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น port file disable ก็คือไม่เก็บประวัติเข้าไปใน port file ครับ ก็รันได้เลยครับ ก็เสร็จนะครับ ก็ขึ้นว่า crack เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาลองดูที่ไฟล์ crack ของเราครับ เนี่ยก็จะได้รหัสออกมาแล้วครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ